โอ้มักจาดนั้นคนนะสบายดีสบายดีมือน,นี้เป็นอีกมือน,น,นึ่งเนาะที่ข้าวเจ้าจะไปเบิงการขึ้นเฮือนไม้เขาไปเบิ้งวิธีการขึ้นเฮือนไม้แบบ3มเท่าซีแกของอพนักง,งานทีมงานของพวกเขาเมื่อน,นี้เพิ่นได้ เนื่องจากได้กอ่อสร้างเฮือนเพิ่นได้หลายเดือนพอสมควรแต่ว่าเมื่อนี้เพิ่นบอกว่ามือสันวันดีมือสีพันกรอบมือสีมือสันวันดีมือสีวันกรอบมือประกรอบวันงามใช่ไหประมาณนี้แหละแล้วก็เมื่อนี้เพิ่นจะมีพิธีขึ้นเฮือนใหม่ถ้จริงเพิ่นบอกว่าเก้าโมงเก้าสิบนาทีเพิ่นจะขึ้นเฮือนใหม่แต่ว่าตอนนี้ก็สิบโมงไปแล้วครับเจ้ายังบ่ทันไปฮอดงานเถือแต่ว่าก่อนจะไปนี่ก็ก็สีได้ไปแวะซื้อของ ของที่เลือกเพื่อให้เฮงเฮงให้ในการขึ้นเฮีนไม้ของเพลินเนะาะจังใดเดี๋ยวเขาไปเบิง้งไปชมบรรยากาศนํากันเดี๋ยวนี้ครับพเจ้าหากก็ออกจากเฮือนแล้วก็จะเดินทางไปไปในงานนี่แหละกคาดว่าจะใช้เวลาห่างกันกับประมาณ2-3มกิโลกคิดว่าน่าจะใช้เวลาจากประมาณ15นาทีหรือ30นาทีนี่แหละเจ้าเดี๋ยวเขาไปเบิง้ง baby read the fine print i've got baggage and it's all gucci don't get too attached to me everybody act like the answer one love like in the movies wasting precious time assuming e a e d o z e n s of times i swear that i knew n the wisdom น <c oughs> <c oughs> exactly <c oughs> ี้อันนี้เป็นเป็นกาแฟดำกาแฟดำที่ว่าข้าพเจ้ามากินตลอดแล้วก็ตัวนี้อันกะยี่ห้อ Nescafe Americano เนาะสามารถใส่น้ำอุ่นน้ำฮ้อนได้ตามสบายเลยกมันเหมาะสหรับในการเดินทางเวลาเฮาบ่มีน้อุ่นบ่มีน้้อนเฮาก็สามารถซื้อน้ดื่มมาแล้วก็เอาใส่ก็คนๆเฮ็ดคือเฮ็ดคือค็อกเทลเฮ็ดคือเขาเจ้าอันบาร์เทนเดอร์จเฮ็ดนี่แหละ คน,คนสามารถกินได้สามารถซอยได้สําหรับอคอกาแฟพู้ที่ว่าขาดกาแฟบัได้เนาะในนั้นครับพระเจ้าก็เป็นคนหนึ่งที่ว่ามีติดรถติดกระเป๋าตลอดเวลาเนาะตัวตัวตัว,ตวยี่ห้อนเนาะเนสกาแฟความจริงกับบได้มีส่วนหัวมีอย่างกับเพลนดอกแต่ว่าเห็นว่ามันมันมัน,มนสะดวกมันสะดวก,ดวก,ดวกเลยอยากแนะนําอยากแนะนํามันสะดวกเลยอยากแนะนําให้ให้ผู้อื่นเพื่อจะได้สะดวกขึ้นเนาะอันนี้กับแบงปั่นเนสกาแฟอเมริกาโน He's wasting precious time assuming Oh What we made to fall Oh not only what's all and so exploring what I mm need -hmm. 'Cause dozens of times I swear that I knew in the wisdom, the wisdom, the wisdom was scanty. Doesn't mean I was broken so open. I gave and I gave until empty. Got it all back. Got it all back on myself. No, nobody can tame me. Yeah. If I. Of times, I swear that I knew, and the wisdom, the wisdom, the wisdom was scanty. Doesn't mean I was broken so open. I gave and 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 and I I น้อยโล15ตัวใหญ่โล18เอาตัวโล15สามโลให้ได้ 15, โล15สามโลเจ้าเจอขอบใจเป็นม,มักเกียงมาแต่วางเวียงแท้แท่นบอกม่นบอกบ่าอ่าเกียงวางเวียงแท้แท่นบอของวางเวียงแท้แท่นบอ <c oughs> ของวังเวียงแท้แท่เขาจะบอกว่ามาแต่วังเวียงแท้แท่นเดียวเทา ยงวังเวียงมโอ้โหมาถึกทางบ่ขี้ฝุ่นอดสาล่างรถมาอดสาล่างรถว่าจะขึ้นมาขึ้นเฮื่อนไม่เอาโซกเอาไซเอาเหงน้ำพืนขี้ฝุ่นกุบเลยโอโ้กลับไปจะได้ล่างรถอีกแล้วนี่เขาจากทางใหญ่เขาจากทางใหญ่มาประมาณ สามกิโลท่านเพื่นบอกว่านี่เขาก็เข้ามาเข้ามาแล้วบรรยากาศบรรยากาศถนนทางกาดีอยู่แต่ว่าขีฟ่นดีแต่รถบ่มาหลาปไปเลยผมมีรถเลยโมเมนรถบ่มาหลดีแต่ผมมีรถมาท่นคีฟ่นแห่งจะหนักวันนี้คิดว่าใกล้จะทอดแล้วแหละว,วันนี้ยังอีกน้อยนึงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาทา้ทงหลอ้อมัปนี้ 化掉。 กว่านี่ยวะเห็นวับปะเนี่ย สองร้อยเมตรโอ้ขันมาเมื่อคืนนี่ผีหลอกลยนะแบบนี้นมาเมื่อคืนนี่ผีหลอกแท้เลย เจ้าวันจวจวเจ้าครับงเจ้าหนึ่งมาเฝ้าไหมมื้อนี้ผักมื้อนี้ผักบอกกินเวียร์ก็ได้ เอาไทยฮเตยฮุกอรุณอรก่อนี้ำใ้จันมีไปเปล่นโค้กให้เขาจากบัตรนะแยกโคกแยก จ้างมาแพงแน่เนาะฮะจ้างมาแพงแน่เนาะโคศกนี่นะเออเราไปเป็นโคศกจังหวัดจิ้สื่อจะมีขาดตาอันนี้ย่างๆไม่ได้แต่เขาลอกไแล้วแบไดสาครตมคืนนี้เาคิวใ่อเล่าย่ถ่ยคลิป่ยโสาีก่อนมาอดตัวเลย

ขออนุภิญทว่าสาเร็จเสร็จสิ้นงานขึ้นบ้านใหม่ของท่านประธานกอละกันการือว่าอบอุ่น้วยดีสองสามคนสองสามเพื่อนเอาแต่ญาติกาวงศะแล้วก็คนใกล้ชิดแล้วก็พนักงาน้องการพวกเาขาก็้ามาห่วมแสดงความยินดีกับการขึ้นบ้านใหม่ขอขอบใจเด้อทุกๆคนที่มาเบิงมาสมขอขอบใจ